กับพี่น้องครับสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับมาอยู่ไสน้อมาได้น้อ อยู่ไสน้ออยู่ไสน้อ มาครับคนหน่อยพี่น้องครับฮะ อ้าวสวัสดีครับ
โอ้
โอ้ย
ย
กำลังสิโทรหา โอ้ยมาฮอดเต้เหิงเอา
ว่าเราหกโมงครับ
เต้โอ้เอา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 ขึ้นมาซะนะ ปาดโทมาหยังก่อนดิมาหยังก่อน มาหยังก่อน มางานหยังก่อน
โอ้ ว่าสิมาเล่นมาซอย
โอ้
ครับ
มางานร้อยแคมเนี่ย
แม่งครับ
เออวางสั่นเนี่ยตัวเว้ย วันนั้น ผู้ใดโทรมาสติแต่เช้าหัวแต่ตื่นโอ้ยเนาะ
โอ้ย โอ้คือโทรบ่ติดเนาะวันไปแนวไหนเนาะวัน
เต้ เอาเบอร์โทรคือเอาให้อยู่
มันโทรบ่ติด
บ่แม่นเบอร์โทรแม่
เบอร์โทรเลยนะโทรบ่ติด
เต้เจ้าโทรเฟซนอนบ่ติดตัวก็บ่ได้เปิดเน็ตน่ะ
เลยเทิงเทิดเลย
บัดนี้ผู้ใดโทรมาหาข่อยบัดนี้
ให้พ่อโทรหา
โอ้เราว่าใหญ่มาฮอดบ้านหนองผือแล้วว่าซั่นว่า
ครับ
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวพาไปซื้อของก่อนบัดนี้เอาไปจังไดออกมาแต่จักโมง
มาแต่สามทุ่มครับ
ขึ้นรถอยู่หมอชิดน่ะ
เดี๋ยวรถแม่นครับ
ขึ้นรถอยู่หมอชิดสามทุ่มมาฮอดพี่จักโมงประมาณเจ็ดโมง
หกโมงกว่า
หกโมงกว่า
ครับ
เออนี่มันเจ็ดโมงพอดีแล้วเนาะเออเอาโอเคเอาทานโดนเติบอยู่ตัว
เติมนึงอยู่ครับ
เต้
ครับ
เอายังไปกินข้าวเช้าเฮา ปิ้งไก่บ่ ไปเบิ่งปิ้งไก่ปะ หรืออัน สิพาไปซื้อของอันอันนี้อยู่ ไปตกแต่งทงหน้าอยู่
โอ้ยจังจังว่าเถอะ
เต้
ครับ
บ่ทันกินบ่ข้าวข้าวเช้า
บ่ได้อยาก
เออเอาเอาเดี๋ยวกันสั่นไปอันกินอยู่บ้านก็ได้เนาะ
อยากไปกินที่บ้านมัน
โอเคโอเค เดี๋ยวพาไปซื้อของก่อนข้าวหนึ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยว่ามันมาผู้ใดครับมาปั่นใหญ่เป็นตายานครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมโอ้ไปไปไปสนะมามาเรามาฮอดแล้วบัด โอ้ เดินทางไกลเนาะเอาเนาะ ไปไป ไปถามเพิ่นกันนะเพิ่นมีอยู่บ่ <laughs> เนี่ย มันสิเป็นนี่มีแนวประดับมันสิ โอ้ ไปทางไหนล่ะฮะมาทางพี่มา <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นอยู่ไสล่ะ เขาไปถามเพิ่นกันนะ เอาบ่แนวนั่นเดี๋ยวนะเอาบ่นั่นพี่ว่าแวบอยู่นั่น
โอ้ย
<laughs> เขาไปเรียนเขาเด็กหน่อยวะ วาววาว
ไงไง
เด้ โอ้นี่เด็ดเต้น กลางนอนบ่เลี้ยง ใส่น้อเจ้าของร้านอยู่ใส่น้อ
เป็นไงเจ้าของร้าน
ไปถามมันกันนะเฮา โอ้ยบ่คือ
อุ้ยเด็ก
บ่มีเบิดเบิดเบิดร้านไหนก็เบิดเขาเก็บมาลาดเฮา โอ้ยร้านนี้ก็เบิดพี่น้องเอ้ย สองร้านแล้วครับนำหาท่องเที่ยวอยู่นี่ ไปประดับประดาทงหน้าเบิดแล้วไปเมื่อซะก่อน
นี่ ไปไป
สวยจะเขาเก็บมาลาดเฮาหิวเขาล่ะ
ครับ
ไป ไปไปซื้อน้ำกินเฮา
ไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดล็อกให้ก่อนเอาไป นั่นล่ะ เดี๋ยวป้าใหญ่เป็นตะยานไปซื้อน้ำกินก่อนพี่น้องเอ้ย นะครับ เพิ่นมาแต่กรุงเทพมาหาเพิ่นอยู่นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับใหญ่เป็นตะยานเป็นตะยานบ่เอ้ยเป็นตะยานบ่เอ้ยเป็นตะยานบ่ใหญ่ข่อยเนี่ย <laughs> เอาปิ้งไก่ครับยังเอา
จักปีละนี่
สามสิบ
โอ้
สามสิบแล้วได้น้อยๆเนี่ยบ่ธรรมดาเนี่ยสามสิบปีได้แม่เอ้ย
บ่ได้ธรรมดาตัวนี้
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเออ
โอ้
เอาปิ้งสิหลอดเนาะเนื้อแดดเดียวก็ปิ้งตับไก่เนี่ยเพราะว่าขาไก่เนี่ยมีอยู่อยู่บ้านก็ดีของหลานก็ขายอยู่แต่ว่าบ่บ่อยาก
เออ
ที่หลอดปิ้งเท่าไหร่แม่
อันชิ้นโลห้าสิบ
เตี้ยเอาสิหลอดจังใหม่หนึ่งตับไก่ดิ
นี่ ตับไก่น่ะไม้ละสามบาท
มาแล้วเศร้าสามไม้ห้าสิบคือกันเอาเป็นร้อยหนึ่งจัดไป
บ่แล้วก็ร้อย
พอดีเนาะ
ก็ร้อยสิบบาทนั่นแหล้วเนาะเออให้กำไรเนี่ยมันแห้งหนาว
โอ้ย มาแต่กรุงเทพฯบ่ได้หั่น
เออเออกรุงเทพก็ว่ากรุงเทพ
มาแต่กรุงเทพบ่ได้มาแต่ไกลเด้อน่ะ
มันก็แห้งหนาวบ่ได้ขายของขายของยากยากมันหนาวหลายเออเอาร้อยสิบบาทเนาะกูว่าไง
ใช้ละเงินบาทเนี่ย
เอออยู่ในหันหลังก็จังกันเส้นไว้
โอ้แน่แน่ไปแล้วเอ้ยไปแล้วฟิวแล้วอ้าว
อ้อ อ่ะ
นั่นล่ะใบเศร้านำโอ้เนี่ยโอ้แน่แน่
อ่ะอ่ะอ่ะหล่นบ่มันหล่น
มันมือเดียวครับมันถือกล่องมือหนึ่งครับเอ้ยครับ
อ่าอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปโอเคเฮา
เฮ็ดงานอยู่บ่ล่ะนี่เออ
มางานมื้อแรงว่าซั่นบ่ได้มื้ออื่นนู่นน่ะเพิ่นก็เลยมา
บ่ โอ้
โอ้ยไปหาซื้ออันนั้นบ่เห็นไหมเอ้ยซื้อไสนอ
อีหยัง
สายอันลุงท่องเที่ยวแหมเฮ็ดอันคือจังงานกฐินนี่แหมอยู่หั่นก็เบิดสังฆทานอยู่นี่ก็เบิด
บ่มีฉันบ่
ย่านให้เขาเขมราฐอยู่
แม่นแม่นไปธรรมดาซะอยู่นี่เบิด
ครับผม ครับผมไปสนามใหญ่เฮา
เบิด จ้าจ้าไปไปจ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณครับคุณพี่ ขึ้นรถขึ้นรถบาดให้เฮากู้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 
เฮ้ย
<laughs> ว่ามันไกลด้วยเนี่ยว่าติ
มันไกลเลย
เปิดได้ปะล่ะเออเอาไปไปพี่น้องมาเนี่ยมุ่งหน้าสู่งานลอยแคมครับพละบ้านน้องคูดซิตี้พละพี่น้องเดี๋ยวสวยๆจังสิพาใหญ่ไปตะยานเขาเขมราฐครับแน่ปัดเถอะคือแน่นอนแต่ว่า มางานนี้โดยเฉพาะครับใหญ่เป็นตะยานครับพี่น้องครับผมมาแล้วมาแล้วสันหอดงานนี่แล้วโอเคเนาะหอดงานแล้วเนาะแจ๋ว <laughs> อ้าวหอดบ้านแล้วบัดนี้โอ้ยเห็นว่าพ่อจะต้นมาล่ะพ่อจะไปกลางเต็นท์ซอยอ่ะป้าป้าป้ากินข้าวบัดเนี่ยสลัดกินข้าวกับสุเรสุเรอัน
ใช่ล่ะ
บ้านจอดอยู่กลางบ้านป้าพ่อต้นกินข้าวกันป้าทีมงานไปกลางเต็นท์ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับเอารถสุเรไปใส่เต็นท์ออกไปโอ้รถไถใหม่แก้วขนาดเลยป่ะมานั่งเวลาเฮาพอดีเราพ่อต้นมากินข้าวพ่อยังแก้วดิเอาก็ยังบอกแล้วมามามากินข้าวบัดนี้โอ
กินข้าวได้ป่ะนะเอ้ย
้ พาข้าวมาแล้วมาพอมาสุเรล้างมือมาเอาแกะปิ้งไก่เจ้ามาคนได้ตามากินข้าวนำกันไม่ยังแน่พระเขาไม่ยังแน่นี่ป้าหนึ่งเฮ็ดก็มันจะเสียบจ้ะ
เที่ยวเนอะ
เศร้านี่แม่เนี่ยวันนี้แนวตอนรับใหญ่เป็นตาย่านพี่น้องเอ้ย
นะครับสุดยอดแล้ว
จกเขาใส่เนี้ย
<coughs>
ทำนี่เพราะ
มางานร้อยแคมโดยเฉพาะว่าสัญญาเป็นตาย่านว่า โอ้ยสนอกหาเมื่อเป็นผู้ใดสนอก
โทรบ่ติดมีแต่เมียนั่นแหล้ว
โอ้ ปัดโธ่เมียพ่อว่าซั่นนะเครียดว่าอันโทรบ่ติดสิเมื่อว่าซั่นนะ
เมียอี
ปัดโธ่ปัดโธ่เฟซเนาะผู้ใดสิไปโทรติดเนาะ
เออเขาก็ปิดไว้เนาะ
อืมเอากินข้าวก่อน
มาขึ้นมา
มามามา
แม่บ่
อืม
ขึ้นมาปั่นคักๆนี่คักๆนี่เอา
มาขึ้นละ แขนยาวอยู่คน
มาพี่น้องกินข้าวเช้าซะก่อนครับจังออกไปเฮ็ดเวียก ไปเตรียม
โทษไม่
ทั้งอัน
ตา
กลางเต็นท์กลางหยังของร้อยแคมนะครับพี่น้องครับ มาพอเขามาไหม จะได้สิไปได้มักจาดให้อยู่บ่ <laughs> ถือกันบ่ <laughs> บ่ไปตี
บ่คือกัน
คนงานคนงาน บ่
แต่ไม่ไม่อยู่นี่เอิ้นไม่เอา ไม่ตัดให้กัน
เอิ้นไม่มากินข้าวน้ำแน่นี่เสี่ยวเพิ่นมาว่าซั่น
เกิดมาคาราวะผม
เออเอิ้นมาคาราวะเสี่ยวแน่ว่าซั่นเสี่ยวคนใหญ่มาแล้วว่าซั่นวะ
ว่าปีใหม่มันได้ได้มาหาอ้าย
ไปเจ้านัดกันติ
ผมนี่แหล้ว บ่แล้วว่าสิโทรมาหาอ้ายปีใหม่แล้วมาซั่นมากินปีใหม่
โอ้ เออมาคิดพ้องานร้อยแคมก่อน
มาเลยพี่ อืม
โอ้
ไอ้โทร
แน่นอนแน่นอนพอดีละ อืมแจ่วปลาแดกมั้ง
หนาวขนาด
หืม
หนาว
นอนแล้วนอนหลับจนบ่ฮู้เมื่อ ข่อยมาฮอดแต่เมื่อคืนแล้ว
เออ
มานอนตรงตีสี่นี่เนาะ
อ๋อ
บรรยากาศยามหนาวพี่น้องหนาวแห้งเลยนะครับนี่
อ่า
หนาวจนสั่น
ญี่ปุ่นบ่หนาว
อยู่กรุงเทพหนาวบ่มันบ่หนาวแล้วกรุงเทพเนาะ
บ่หนาว บ่หนาวจักเทื่อ
อืม เอากินข้าวก่อนเฮาจังว่ากัน เดี๋ยวสิได้เข้าเก็บมาลาดไปเอาแนวประดับประดาอยู่น้องผือบ่มีเบิด อืมเรียบร้อยแล้วเด้อข่อยบัดอิ่มแล้วเด้อ เสี่ยวเจ้าคือสิบ่มาดอกติง่อย
บ่มาหรอก
ไปอัดเปลืองให้อยู่อัดเปลืองก่อน
บ่มาหรอก ข้าเวียก
อัดเปลืองก่อนไปใส่งาน เป็นแกรถลงไปแล้วโอ้ยสูบเผ็ดเอาสดเอาเอาใหญ่เอ้ย ปิ้งปลาทูบ่นั่น มาบ้านน้องคุณ กินข้าว แซ่บบ่ปสิว่าได้เนาะ <laughs> เขาพอโทรมาหาข่อยก็นอนอยู่ ข่อยก็บ่ได้รับโทรศัพท์อันบ่ได้เปิดเน็ต เสด็จตื่นขึ้นมาแม่มึงบ่ แม่นแท้ๆเด้อบ่ แม่นอีหลีบ่ อันไปรับใหญ่แน่ฮอดหนองผือแล้วว่าซั่นล่ะบ่ <laughs>
เกือบเกือบนอน
นั่งด่าอยู่โดนเตือบว่าซั่น
เกือบได้เนาะ
อ่าเกือบ
โอ้ยเก็บเก็บแล้วนะ
เกือบหมาคาบเรียนตัวนี้สนอกว่า <laughs> ประมาณสามสิบนาทีฮอดบ่ท่าก่อนย้อน
โอ้ย
อ้าวประมาณ
ดูมันอยู่
เนี่ย
รู้ว่าเรื่องว่านี่
เพิ่นว่าเพิ่นมาฮอดแต่หกโมงกว่าเนาะ
พอวิ่งรถบ่ว่าจังไดบ่
บ่
มันเสาสี่อยู่หั่นแหละ
เด้อ
ไปกับไปว่า
เอาเอาเอาโอเคโอเค มื้อนี้ก็สิพาออกไปนอนตรงหน้าแล้วมื้อแลงนอนตรงหน้าเฮาผิงไฟอยู่ตรงหน้าบ่เนาะมื้อแลงนอนเฝ้า สิ่งเฝ้าของอยู่หน้าบ่เนาะเพราะว่าสิได้เอาเครื่องดื่มออกไปไว้ตรงหน้า ทางน้ำแข็งเขาสิมาส่งจักหน่อยสี่โมงเช้าเนี่ยเขาสิมาส่งแล้วเนี่ย กินข้าวเอาแห้งก่อนเฮาเดี๋ยวสิพาเขาเก็บมาลาดอีก หาซื้อสายลุงสายหยังมา ประดับประดางาน อ้าวพี่น้องครับใหญ่เป็นตาย่านมาฮอดแล้วล่ะบัดนี้ ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็สิ ภารกิจนั่นมือก็คือมื้ออื่นพี่น้องนะครับวันที่ห้าท่านว่า วันเสาร์ที่ห้าคือวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมา สังสรรค์ปาร์ตี้งานลอยแคมป์โต้ลมหนาว กินปิ้งปลา กางเต็นท์นอนหน้าฟังเพลงนะครับดนตรีสดจากทีมงาน นักดนตรีนะครับทีมงานของจันลอยนะครับพอสิเปลี่ยนทีมงานของตะวันแดงเก่าหรือว่าสิเปลี่ยน ทีมงาน แบ็กอัพศิลปินต่างๆนะครับมากันนะครับเดี๋ยวสิไล่สดให้เบิ่งอยู่ดอกมื้อแลง นะครับมื้ออื่นพร้อมนะครับมื้องานสิไล่สด ส่องเพจเพจเพจร้อยวันแมนโชว์นำพี่น้องเลยนะครับ แต่ตอนนี้กินข้าวกับใหญ่เป็นตาย่านแล้วกัน สิได้เฮ็ดเวียกเนาะอาจารย์เนาะเฮาเนาะ อืมอันนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกหรอกครับพี่น้องครับ
กินข้าวครับ
เอิ้นมากินข้าวเอิ้นมาเรียนซื้อครับ <coughs> เบื้องต้นก็สิไปกางเต็นท์กางหยังก่อน สัตว์ตัวเฮาเตรียมการเตรียมงาน โอ้ย โอ้ยอากาศหนาวพี่น้องทึกไอทึกหยังครับ คักหลายคักหลาย ฮอดแล้วฮอดแล้วใหญ่เป็นตาย่านฮอดแล้วว่าซั่นว่าเพิ่นว่า อืม แผนกเครื่องดื่มก็เอเล่เลยบัดนี้ เนี่ย เต็มรถเอเล่เลยแผนกเครื่องดื่มเรา เฮ้อสลับก้าวเสียมาก้าวแหวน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 อยู่ ก้าวมาหาเสียไม่ก้าวนี่
น้ำกินแดงตาน้ำกินได้ไหม
มีน้ำกินมาน้องเงินนี่เนาะ เอาโอเคเอาซ้ำนี่ก็แล้วกันคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยดีนะครับมาฮอดแล้วเนาะเดินทางตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับพี่น้องเอ้ย ใหญ่เป็นตะย่าน ขึ้นมาหาอาจารย์หลอยเพื่อมางานหลอยแคมป์โดยเฉพาะว่าสันว่าเอาเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวงานเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยหามึงเอ้ยมาเอินสัตว์เลย เอินปันกินเขาเนี่ย
ได้กินข้าวอยู่ครับ มาตัวลงน้ำเท่ากันครับ
อย่างของมาเด้อพี่น้องมาตัวลมหนาวแล้วกันว่าทีว้ยเนาะเชิญชวนพี่น้องเออผู้ใดมาก็จะรีบเด้อพี่น้องเอาเต็นท์มานำมากางนอนนะครับ
หนาวอี เอาผมพร้อม
เออผมพร้อม
อย่าลืมเอาผมหนาวอีหลี
เอาโอเค เอาเอาโอเคพ่อนู่นละละเอาไปบายบายขอบคุณมากมายนะครับผมกินน้ำกินข้าวเรียบร้อย เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่พี่น้องครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วพอกันในคลิปหน้าครับ